إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين وأعزة على الكافرين صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ วันนี้ เป็น วัน ที่ เราทุกคนได้มาร่วมกันศอลาตุตตะรอวีห์ในค่ำที่ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ยี่สิบสอง พอยี่สิบนะครับเลขสองอันนี้เป็นเรื่องว่ายี่สิบสอง อัลฮัมดุลิลละห์ยี่สิบแล้วนะครับเหลืออีกสิบวัน นะครับที่รอมฎอนจะจากเราไป เรียกว่าอยู่ในช่วงของ อาวาคิรุรอมฎอนช่วงสุดท้ายของรอมฎอนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ให้ดุอานะครับท่านหญิงไอชะห์ถามท่านนบีว่าถ้า เห็นไลลาตุลกอดร์เนี่ยจะมีดุอาอะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับท่านหญิงไอชะห์บอกว่าให้เธอขอดุอาต้นนี้นะ อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูน ตุฮิบบุลอัฟฟะฟุอันนีนะครับหรือฟะฟุอันนา พระอัลลอฮ์ พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงให้อภัย นะครับ พระองค์ทรงรักการให้อภัย ขอพระองค์ทรงโปรด อภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับ เป็นดุอาที่เราใช้ ในช่วงของอาวาฮิรุรอมฎอนในช่วงสุดท้ายของรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนได้พบกับคืนไลลาตุลกอดร์นะครับ ก็ คงจะ ให้ข้อคิดกับเราหลายๆอย่างนะครับหลังจากที่ละหมาดตะเราะวีห์แล้ว ก็เราจะมีนะซีหะห์ให้การ แนะนำให้การตักเตือนนะครับในรูปแบบที่อิสลามได้สอนเอาไว้ อยากจะนำหะดีษของท่านนบีอยากจะนำอัลกุรอานในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ นะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับคนมุมิน นะครับบอกกับคนมุมินนะครับเตือนคนมุมิน บอกว่าไงครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ไมยัรตัดดะมิงกุมอันดีนิ ใครก็ตาม ยัรตัดไม่ใส่ใจในเรื่องของศาสนา เดือนรอมฎอนเขาบวชกันเราไม่บวช นะครับเขาละหมาดตะเราะเวห์กันเราไม่ละหมาดอยู่บ้านเฉยๆนะครับ นี่คือไม่ยัรตัดดะมิงกุมใครก็ตามที่ไม่ใส่ใจในเรื่องของศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่ใส่ใจอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใส่ใจที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะซาฟะยะติลลาฮ์บิกอวิน อัลลอฮ์บอกว่าต่อไปนี่ อัลลอฮ์จะเอาคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นี่ไม่ใช่เอาคนคณะใหม่นะ นะ เรานี่ไม่ใช่คณะใหม่เราคณะเก่าตามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พันสี่ร้อยกว่าปีนบีทำยังไงเราทำอย่างนั้น อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะเอาคนรุ่นใหม่คือรุ่นเยาวชนเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ย ไมยัรตัดมินกุมอันดีนี่ฟะซาฟะยะติลลาฮุบิกอวิน อัลลอฮ์จะเอากลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนรุ่นใหม่ ยุฮิบบุฮุมวะยุฮิบบูนะ พวกเขาเหล่านี้พวกเขาเหล่านั้นรักอัลลอฮ์จริงๆและอัลลอฮ์ก็รักพวกเขาด้วย รักยังไงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพวกเขาปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จึงรักนะ เพราะในอัลกุรอานอีกโองการหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์มุฮัมมัดประกาศเลยว่าถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์จริงๆไม่ใช่รักอัลลอฮ์แบบยิงลิงกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉัน คือปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบี ยุฮบิบกุมุลลอฮ์นั่นแหละอัลลอฮ์ถึงจะรักพวกท่านทั้งหลาย ถ้าไม่รักไม่ตามนบีอย่าหวังเลยว่าอัลลอฮ์จะรักพวกท่านทั้งหลายวันนี้วันศุกร์ที่ผมบอกไว้แล้วว่า คนที่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีจะได้ดื่มน้ำอัลเกาซัตบิรุลเกาซัตนะครับซึ่งเป็นบ่อน้ำที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ให้เฉพาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและให้เฉพาะอุมมะห์ที่ยึดมั่นถือมั่นตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เท่านั้นนะครับนะครับอัลกุรอานตรงนี้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ และอัลลอฮ์บอกต่อไปว่า อะซิลละตินอะลัลมุมินีน คนเหล่านี้ เขาจะให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุน ส่งเสริมทุกรูปแบบกับคนมุมิน ไม่ใช่กับคนมุสลิมนะคนที่มุมินก็คือคนที่ยึดมั่นถือมั่นตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ มีอะไรช่วยเหลือกัน นะครับเหมือนกับมุฮาญิรีนที่อพยพไปนครมะดีนะห์ชาวมะดีนะห์ให้ความช่วยเหลือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับพวกมุฮาญิรีน นะครับดูหัวใจของคนมุฮาญิรีนคนคนอันซอรที่ช่วยเหลือมุฮาญิรีน มี ที่อาศัยให้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องมาคิดอะไร ให้ฟรีๆมีภรรยาสองคนเอ้า หย่าแล้วก็แต่งงานให้ไปคนหนึ่ง นะ นี่คือหัวใจของชาวอันซอร ชาวอันซอรคือใครชาวอันซอรคือชาวมะดีนะห์ ที่เขาเข้าใจในอิสลามคนที่เขาอพยพมาเขาให้ความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบอย่างที่อัลลอฮ์ได้เล่าไว้ในอัลกุรอานให้เราได้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกให้เราได้รับทราบฟะซาฟะยะติลลาฮ์บิกอมินยุฮิบบุฮุมยุฮิบบูนะอะซิลละติอะลัลมุมินีนวะอิซซะตินอะลัลกาฟิรีน และ เขาจะไม่ยีรังขังคอ กับพวกกาเฟรทั้งหลาย ไม่ไปเอออห่อหมกด้วยกับคนที่ฝ่าฝืนบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อให้เขามีกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขายังทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรม ไม่ไปร่วมกิจกรรมกับเขาในสิ่งที่ผิดผิด นี่คือ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ให้เราได้รับทราบนะครับนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อไปว่า นะครับ บอกว่าไง ยูญาฮิดูนะฟีซะบีลิลลาห์ บุคคลเหล่านี้ เขามีทรัพย์สิน เขาเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ ไม่ใช่มีทรัพย์สินเงินเป็นร้อยๆล้าน ไม่เคยที่จะมาช่วยในหนทางของอัลลอฮ์ไม่เคยที่จะสนับสนุนกิจกรรมสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเป็นคนที่อยู่นอกกรอบที่อิสลามได้กำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยความสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่น มัสยิดของเรามีการเลี้ยงอาหาร ช่วยกันคนละเล็กละน้อยมาทานอาหารที่นี่นะครับ มาหามาแก้บวชกันที่นี่แล้วก็มีกิจกรรมที่เราจะ ละหมาดนะ เรียกว่ากิยามุลเลนในช่วงกลางคืนก็มีการเลี้ยงอาหารเอาให้การสนับสนุนนี่คือ ยุญาฮิดูนะฟีซะบีลิลลาห์นะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อไปว่า วะลายะคอฟูนะลามะตะลาอิม คนที่เขาเป็นมุมิน เขาจะไม่กลัว ว่า จะถูกติฉินนินทาว่าพวกนี้พวกคณะใหม่พวกโกมูดอ พวกอะไรอะนะทำบุญไม่ดูโอเขาจะไม่กลัวทั้งนั้นเพราะเขายึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อไปว่าซาลิกะฟัฎลุลลอฮ์ เนี่ยยุตีฮิมัยยะชา นี่แหละ อัลลอฮ์ทรงให้ทางสว่างกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์อัลลอฮ์ให้ยังไงทางสว่างก็คือเขาฟังเรื่องศาสนาแล้วเข้าใจ เพราะเรื่องศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้บอกคนรู้จะได้เข้าสวรรค์ไม่ได้บอกอย่างนั้น อัลลอฮ์บอกว่าคนที่เรียนรู้แล้วเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิดนั่นแหละคืออัลลอฮ์จะให้สวรรค์ นะเรียนรู้แล้วเขาเข้าใจไม่ใช่รู้กุรอานก็แปลได้แต่ไม่เข้าใจในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้ฟัตุลมัยยะชะวัลลอฮุวาซิอุนอาลี และในสุดท้ายอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เท่านั้นทรง กว้างขวางอาลีมทรงรู้อย่างละเอียดนะครับว่าเราคิดอะไรเราทำอะไรเราปฏิบัติอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในอายะห์อัลมาอิดะห์สุเราะห์อัลมาอิดะห์ตรงนี้เป็นข้อคิดกับเราหลายอย่าง เราอ่านอัลกุรอานแล้วต้องต้องตะดับบุรต้องพิจารณาในคัมภีร์อัลกุรอานด้วยหนึ่งเราได้อะไร เราได้ว่า คือ ถ้าเรายึดมั่นตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีไม่ต้องกลัวจน ไม่ต้องกลัวไม่มีพวกนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะอยู่คนเดียวอัลลอฮ์อยู่กับเรานี่ประการที่หนึ่งสองอัลลอฮ์สัญญาสวรรค์ให้กับคนที่เป็นมุมินไม่ใช่สัญญาสวรรค์ให้กับคนที่เป็นมุสลิมอะไรก็ได้ วันวันหนึ่งไม่รู้กิบลัตอยู่ตรงไหนนั่นเป็นมุสลิมในดุนยาแต่เป็นกาเฟรในวันอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนได้พบกับคืนไลลาตุลกอดร์และขอทุกคนได้ดูอาต้นนี้นะครับที่ท่านนบีได้สอนให้กับท่านหญิงไอชะห์อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟฟะฟูอันนีฟะฟูอันนานะครับโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์พระองค์เป็นผู้ทรงให้อภัยพระองค์ทรงรักการให้อภัยขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับก็ขอฝากกับพวกเราทุกคนในวันนี้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์